สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างชาติโปร่งใสสร้างไทยซื่อตรงครับรายการนี้เป็นรายการที่ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนและบริษัท True Vision จำกัดมหาชนได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่คุณธรรมความดีโดยเฉพาะในเรื่องความซื่อตรงของบุคคลนะครับ ในเรื่องของการสร้างคุณธรรมความซื่อตรงหรือคุณธรรมใดๆก็ตามนั้นเนี่ยสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือการนำหลักศาสนาเข้ามาสอนให้กับคนเป็นคนดีแต่การในเรื่องของการที่จะนำหลักศาสนาเข้ามานั้นเนี่ยบางครั้งก็อาจจะต้องมีกลยุทธ์หรือวิธีการในการที่จะทำให้คนนั้นมีความสนใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็ก ในวัดชลประทานรังสฤษฎิ์นั้นเนี่ยมีศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์นะครับซึ่งจะสอนให้เด็กในเรื่องของธรรมะแต่มีพระอยู่รูปหนึ่งครับที่ท่านพยายามสอนด้วยเทคนิคการสอนวิธีใหม่คือการนำศิลปกรรมเข้ามา วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านพระมหาสมโชคธีรธรรมโม จาก ศูนย์ศิลปธรรม ปัญญาประทีปนะครับสวัสดีครับนะครับ
เจริญพรโยม
กราบนมัสการพระคุณเจ้าอีกครั้งหนึ่งที่ว่าผมผมอยากเรียนว่าเรื่องของการสอนธรรมะนั้นเนี่ยบางครั้งก็มีปัญหาอุปสรรคที่ความสนใจของเด็กนะครับ แต่ในสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้ได้พยายามทำมาก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ก่อนที่จะเข้าไปถึงประเด็นนั้นเนี่ยคงจะต้องเอ่อเรียนถามว่าท่านอาจารย์ท่าน ได้มาบวชเมื่อไหร่ครับแล้วก็ได้บวชมากี่พรรษาแล้วท่านมีความบันดาลใจอะไรในเรื่องที่จะทำให้เอาศิลปะเข้ามาสอนศาสนาครับ
เรื่องการบวชก่อนนะ
ครับ
คือพระอาจารย์นี่เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช มีพี่น้องแปดคน ตอนแรกก็ การบวชนี่เป็นเรื่องที่เด็กๆทุกคนก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วว่าบวชเพื่ออะไรอย่างนี้นะ
ครับ
โยมแม่นี่ต้องการให้บวชให้คุณยาย เพราะว่าคุณยายเสียชีวิต
ครับ
พอบวชแล้วก็มีโอกาสได้เรียนพระปริยัติธรรมด้วย เรียกว่าบวชเรียน
ครับ
ก็เรียนมาโดยลำดับ ปัจจุบันนี้ก็ยี่สิบปีล่วงแล้วโยม
ตอนตอนที่บวชนั้นพระอาจารย์อายุสักเท่าไหร่ครับ
อายุสิบสองปีเลย
แล้วเริ่มบวชแล้วมีความตั้งใจว่าจะบวชต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันหรือหลังจากที่บวชแล้วเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะอยู่ต่อหรือมีความสุขในการที่จะอยู่ในพระเหลืองครับ
คือจริงๆตอนบวชเนี่ย เราก็บวชตามที่โยมแม่บอก
ครับ
แต่พอบวชเข้ามาบวชเข้ามามันเหมือนซึมซับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ที่พระอาจารย์มีก็คือ